บรรยากาศฝนตกครับวันนี้ก็ ไลฟ์สดเกมไปด้วยนะ คนที่สนใจที่อยากจะขายชิปนี้ ทักมาได้นะฮะ รับไม่อั้นนะฮะ ในช่อง Exam Battle เนี้ย บรรยากาศดีครับวันนี้ ฝนตกครับ คือ รับซื้อมานานแล้วแต่ว่า ไม่ค่อยมีคนทักมาใน ไอ ดี ไลน์ นะ King Power นะฮะ จะปักหมุดไว้ด้านล่างนะ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะฮะ King Power นะฮะ แอดมาได้นะฮะ รับซื้อมาสี่ปีนะฮะ